สี่ห้าสี่หนึ่งดอกจันค่ะลูกค้าขา
เป็นแจ็คเก็ตกีฬานะคะ ลูกค้า
ใช่เป็นแจ็คเก็ตกีฬาเบอร์สองตัวแรกออกมา
เบอร์สอง
Adidas เมื่อกี้สวยมาก
ราคาเท่าไหร่อ่ะ ยังไม่ถึง
ราคาใช่ไหมเดี๋ยวให้แอดมินหลังบ้านปักหมุดราคามาให้นิดนึงนะ บี สี่ห้าสี่หนึ่ง ดอกจันค่ะ บี สี่ห้าสี่หนึ่ง ดอกจันแจ็คเก็ตกีฬาเบอร์สองนะคะ โอนกระสอบรีวิวก่อนแล้วค่อยโอนลูกใหม่เพิ่มทีหลังใช่ไหมคะใช่ค่ะพี่รีวิวอันที่พี่ได้อะพี่ไปโอนอ่าโอนตัวนั้นได้แต่ว่าอันใหม่อ่ะหนูขอรอเช็คของแล้วเดี๋ยวใครที่ได้รับการแจ้งยอดไปลูกค้าค่อยโอนนะคะอันนี้ของ
อ่าใช่
Adidas ค่ะโอ้เสียง
อันนี้ก็ Adidas ค่ะ
ด้านหลัง Adidas อีกแล้ว Adidas หลายตัวมากเลยอ่ะตัวนี้ราคาจะอยู่ที่
อุ้ยตัวนี้สวยนะเนี่ย นี่พูม่า
สามพันห้าร้อย บาทค่ะบอส
โอ้ไม่แพงกีฬาแจ็คเก็ต
ใช่ เบอร์สอง สามพันห้าร้อย บาทและรีวิวเราลดไปให้อีกห้าร้อยบาทเหลือ สามพันถ้วน
สามพัน
สามพัน ถ้วนเลยใครอยากได้กระสอบรีวิวลูกค้า ซี เอฟ มาเลยนะงานเบอร์สองแต่ก็ยังสภาพดีเหมือนกันเป็นงานแจ็คเก็ตกีฬาใช่งานใหม่อ่ะพี่งานวินเทจนะคะชื่อพี่ภูนะคะรับกระสอบรีวิวเรียบร้อยค่ะ
ใหม่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ภู
ขอบคุณมากค่ะ สามพัน สามพัน ถ้วนนะของพี่ภู
เหลือสามพันถ้วนกระสอบรีวิว
พี่แคปแล้วก็ทักแชทหาแอดมินหลังบ้านรอแอดมินแจ้งยอดพี่ได้ สามพัน ถ้วนนะรบกวนพี่ดันหนึ่งขึ้นมาให้หนูหน่อย พี่ภูรับเป็นที่เรียบร้อย
อาดิดาสนี่
โอ้โห Adidas ออกเยอะนะ
อาดิดาสดอก
พี่ดูแหงนหน้ามาเห็นแต่ละตัวก็คือ Adidas ทั้งนั้นเลย
โอ้ดูรีบอกตัวนี้ดิสวยมากเลย
ว้าว
ดำสนิท
งานดูแบบดุๆเท่ๆใช่
ในกล้องมันจะเฟดหน่อยนะลูกค้าแต่ของจริงใหม่นะ ใหม่ดำสนิทเลยแล้วก็
รีบอกงานดำแบบ ดำเท่อะ
ปักรีบอก รีบอกดำ
ถ้าถ้าแบบพูดแบบทั่วไปคืองานดูดุมากดำดุมากเท่มาก เนี่ยงาน Under Armour งานสีสันอะไรพวกนี้ลูกค้าก็มีออกนะเนี่ยแท็กงานมา โอ้โหจำนวนตัวหนูจะตีให้อยู่ที่ประมาณนะคะลูกค้าหาหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยบวกลบหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยบวกลบตัวโดยประมาณนะคะราคาค่อนข้างดีเลยตัวนี้ก็เหมือนจะยังมีว่างหรือเปล่าหนูเช็คให้ ลูกใหม่ยังมีว่างลูกค้าไปตามจองหลังบ้านได้เลย จองหลังบ้านได้เลยนะคะลูกใหม่ จองหลังบ้านได้เลยนะคะลูกใหม่ลูกค้าขา โอ้โห เยอะมากจำนวนตัวแบบแล้วงานแบรนด์ออกให้ลุ้นแบบดีอ่ะ
ปนฮูดด้วยนะ มันมีฮูดปนด้วย
อ่า
โคลัมเบียโคลัมเบียนี่แพงแพงมากเลยลูก
โคลัมเบียค่ะตัวเนี้ยลูกค้า โอ้โหโคลัมเบียสวยมากตัวนี้นะลูกค้ามันเป็นงานแจ็คเก็ตกีฬาแต่ว่าบางบางตัวในกระสอบมันก็อาจจะมีติด hood ไปบ้างเล็กน้อยนะมีติดงาน hood ไปบ้างเล็กน้อย
อาจจะมีสวมหัวบ้างนะลูกค้า
ใช่สวมหัว งานสวมหัวงาน hood มีติดไปบ้างเล็กน้อยนะคะลูกค้าค่ะมันก็รวมไปอ่ะงานสวมหัวผ่าหน้าอะไรพวกเนี้ย คะรวมไปในกระสอบมีติดไปบ้างเล็กน้อยนะคะ
อันเดอร์
ข้างหลังของ โอ้โห สวยอะลูกค้า Under ใช่ไหมบอสโอ้โห
ใช่
Under มา รีวิวขายแล้วนะคะใครอยากได้ลูกใหม่ลูกค้าขาสามารถทักไปสั่งจองได้เลยนะเป็นรหัสที่แอดมินแจ้งไว้ด้านบนเลยเป็น บี สี่ ห้า สี่ หนึ่งดอกจันไนกี้มาค่ะ
ไนกี้
ใครแบบว่าไม่ไม่อยากแบบว่าไม่อยากลงทุนเยอะถึงเบอร์หนึ่งเอาเบอร์สองไปก็ได้นะงานเบอร์สองก็โอเคนะคะลูกค้าขาหรือใครที่แบบว่าเอาชัวร์ๆเป๊ะๆเลยอยากได้แบบ ฉ่ำๆเลยเบอร์หนึ่งไปเลยลูกค้าตัวนี้นะเมื่อเช้าเบอร์หนึ่งเปิดไปก็สวยเหมือนกันนะเบอร์หนึ่งเปิดไปก็สวยนะคะลูกค้าขา <coughs> เนี่ยงานแบบว่างานซิปผ่าหน้าซิปครึ่งตัวงานสวมหัวอะไรพวกนี้ก็อาจจะมีติดปนไปนะคะลูกค้ามีติดไปบ้างเป็นเล็กน้อยนะราคา สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นราคาไม่แรง สามพันห้าร้อย ราคาไม่แรงปกติงานกีฬานี่ราคาโหดนะ
เนี่ยคือ มีคอกลมมาสวมเป็นหนึ่ง
มีคอกลมติดเป็นหนึ่ง
นี่ก็ไนกี้นะคะ
ไนกี้มาอีกค่ะ อุ๊ยแล้วแบบว่างานสกรีนตัวใหญ่มาก <coughs> งานสกรีนแบบตัวใหญ่มาก อุ๊ยอันนี้สวยอะของพูม่า
พูม่าค่ะ
ด้านหลังสีเขียว <coughs> โอ้โห
อุ๊ยมีงานฮูดมาด้วยอ่ะ
เนี่ยมีฮูดติดไปด้วย
แต่เป็นไนกี้แล้วใหม่มากเลยลูกค้า
ไนกี้ติดฮูดไป
เป็นผ้าวอร์ม
สวยนะ เหมือนแท็กเขาเหมือนกระดาษเพิ่งขาดไปเนี่ยแท็กยังติดอยู่เลยเนี่ย
ไปไม่ต้องเอาตัวนี้แล้วมึง
เนี่ยพลาสติกยังติดอยู่เลยลูกค้า งานยังสวยใหม่อยู่นะ งานไม่ได้แบบว่าเละเละซ้ำอะไรพวกนั้นนะลูกค้า นี่ในราวดูคร่าวๆ ตัวแรกมาของ Adidas มีเลอะตรงนี้นิดนึงลูกค้าซักออก เอาไปซักออก งานผ้าบางนะ ไม่ได้ติดงานหนาเยอะแยะนะลูกค้า มีติดปนไปแค่แบบนิดหน่อยไม่กี่ตัว ที่เห็นนะ มีนิดหน่อยไม่กี่ตัวส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นงานผ้าบางเลยใส่สบายเลยนะคะ ตัวนี้นี่ฝากไว้ด้วยลูกค้าค่ะกับรหัสนี้นะ บี สี่ ห้า สี่ หนึ่ง ดอกจันแจ็คเก็ตกีฬาเบอร์สอง สี่สิบห้ากิโล สามพันห้าร้อยบาท